พระเอก
อ๋อ
เดี๋ยวน้องเบลสอนรำกลับให้ ตามแบบฉบับที่ข้าพเจ้าเรียนมาจากนาฏศิลป์พม่า
มึงไปเรียนถึงมากๆเลยเหรอ
ไปเรียนพม่า
แล้วถ้ากูไม่รำตามมึงอะ
ถ้ามึงไม่รำมึงมีความผิด คุณมนตรีตำรวจเล็ก รำพม่า
อะไรของมึงอีกวะเนี่ยมาไม่เหมือนกันทุกอะไรเนี่ย นั่นแน่
นี่มันลำอินโดปะเนี่ย ไอ้ลำอินโด
มึงลำให้กูดูอีกเที่ยวดิ
เฮียทานแรงขึ้นยังไงวะ
มึงเอาอย่างอื่นดิ
ทำไปเถอะคนจำไม่ได้หรอก
อะไรอ่ะ
ยังเอาดีๆดิ
แม่นี่เขาอยากดูอันนี้
จะบ้าไงลำอะไรเนี่ย
ตามใจคนท้องน้ำเพชรอยากดู
โอ้โห
ซิโบได
ไอ้ลำเนี่ยนะ
ซิโบไดเนี่ยต่อให้สอนรามนะ
ศรรามเขาลำสวย
ก็ศรรามเขาเอาจากผมไป
งั้นลำให้ดูอีกที
กูส่งเพื่อนกูลำได้ไหมถ้าลำเนี้ยกูลำ
ชมแจ้ง
เออ
เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
ไปทำไปอะไรกัน
เอาอย่างอื่น
อย่างอื่น
กูลำเป็นที่ไหนล่ะ
ซิโบได
ที่บันไดพ่อมึงท่าเนี่ย
ซิโบได
ไม่ได้
อ้าวไม่ได้ไม่เอางั้นกูไม่เข้ากูนั่งอยู่เนี่ย จะดูอ่ะ
เอาจริงนี่มันเนี่ย
เออวันนี้กูจะดูซิโบได ซิโบได
มึงเล่นกูอย่างนี้นะ
ซิโบได ใครอยากดูน้องเอ็ด
ไม่ต้อง
ครับ ไป
พี่ตี้เริ่ม
ซิโบได
กูทำได้ไหม
หันหน้าไป ถูกใจกูยิ่งนักไปกลับเมืองลำตามมาด้วย ซิโบไดลำกลับ